สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง Kru Job นะครับวันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องใหม่แล้วนะครับเป็นเรื่องของความร้อนนะครับ ความร้อนคืออะไรความร้อนคือพลังงานรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งมันสามารถถ่ายโอนพลังงานได้นะครับจาก อุณหภูมิสูงนะครับอุณหภูมิสูงไปยังอุณหภูมิต่ำนะครับ ได้นะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนรูปนะครับเป็นพลังงานรูปอื่นๆได้นะครับ ก็นะครับอย่างเช่น พลังงานความร้อนเป็นพลังงานกลนี้ก็ได้นะครับ สสารนะครับใดๆเมื่อได้รับพลังงานความร้อนอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้2แบบคือเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับกับเปลี่ยนสถานะนะครับ เปลี่ยนอุณหภูมิ กับสถานะนะครับ มีอยู่2รูปแบบนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับน้ำแข็งก้อนหนึ่งอุณหภูมิ-10นะครับ นำมาต้มจะเกิดการเปลี่ยนแปลงดังกราฟนะครับ น้ำแข็ง-10พอให้อุณหภูมิปุ๊บก็จะกลายเป็นน้ำแข็งศูนย์นะครับ อันนี้น้ำแข็งศูนย์ แล้วก็เปลี่ยน สถานะเป็น น้ำศูนย์นะครับ แล้วถึงจะกลายเป็นน้ำอุณหภูมิที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็เป็น ไอนะครับ ไอร้อยนะครับแล้วถึง นะครับก็จะเป็น I 100นะครับแล้วก็เป็น I ที่มากกว่า100นะครับ ดังนั้นคือจะสังเกตเห็นว่า เปลี่ยนสถานะเนี่ยมันจะมีอยู่2ช่วงนะครับก็คือ ช่วงน้ำแข็งเป็นน้ำนะครับช่วงนี้นะครับ ที่อุณหภูมิไม่เปลี่ยนแต่จะเปลี่ยนจากน้ำแข็งเป็นน้ำส่วนอันนี้เปลี่ยนจากน้ำกลายเป็นไอนะครับโดยที่อุณหภูมิไม่เปลี่ยนนะครับอันนี้เรียกว่าความร้อนแฝงนะครับ การเปลี่ยนสถานะเรียกว่าความร้อนแฝงนะครับ ส่วนเปลี่ยนอุณหภูมิก็คือ เป็นการเปลี่ยน อุณหภูมินะครับ ถ้าจะเขียนนะครับก็สมมติว่า จาก เขียนเป็นรูปของแบบเป็นบล็อกนะครับก็คือ น้ำแข็งนะครับ อุณหภูมิ-10นะครับ กลายเป็น น้ำแข็งนะครับ 0 องศาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยกลายเป็น น้ำ0องศานะครับ แล้วก็ถึงกลายเป็น น้ำนะครับ100องศา แล้วก็เป็น ไอน้ำนะครับที่100องศานะครับ แล้วก็กลายเป็นไอน้ำที่มากกว่า100นะครับ จุดที่เป็นความร้อนนะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิก็คือ จะมีจุดนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะใส่สีแดงนะครับ นี่นะครับ Q นะครับ จุดที่มีการเปลี่ยนแปลงความร้อนก็คือ Q ตัวนี้ แล้วก็ Q ตัวนี้3ที่นะครับ ส่วน บริเวณที่มีการเปลี่ยนสถานะนะครับ ครูให้เป็น QL แล้วกันนะครับ ก็จะเป็นอยู่2จุดนะครับ อันนี้สถานะ เปลี่ยนนะครับ อันนี้เราเรียกว่าความร้อนแฝงใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นสีแดงคืออุณหภูมิเปลี่ยนนะครับ ดังนั้นสูตรนะครับ สูตร Q ก็คือ มีสูตรนะครับของการ สูตรความร้อนนะครับ ความร้อนที่ให้นะครับ mc delta T นะครับ นี่สูตรสำคัญเลยนะครับ T คืออะไรก็เราสามารถแยกเป็น MC แล้วก็ วงเล็บนะครับ T 2ลบ T 1นี่นะครับ ก็คือเป็นอุณหภูมิตอนหลังลบตอนแรกนะครับ ส่วน Q คือพลังงานความร้อนนะครับ พลังงานความร้อน หน่วยจะเป็นจูลนะครับ ส่วน M นี่คือมวลนะครับ มวลของสารนั้นหน่วยเป็นกิโลกรัม ส่วน C ก็คืออะไร C ก็คือ ค่าความจุนะครับ ความร้อนจำเพาะนะครับ หน่วยเป็น จูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะครับ ซึ่งจะเป็นค่าเฉพาะของสารนั้นๆนะครับ ซึ่งโจทย์จะกำหนดให้ ส่วนอุณหภูมิก็เป็น เซลเซียสหรือว่าเคลวินก็ได้นะครับ เพราะว่าความต่างมันเท่ากันนะครับ ช่องมันเท่ากัน อันนี้คืออุณหภูมิเปลี่ยนนะครับ ถ้าอุณหภูมิเปลี่ยนนะ เราจะใช้สูตรนี้ Q เท่ากับ mc delta T นะครับ อันนี้เลยต้องจำนะครับ ส่วนถ้าสถานะเปลี่ยนล่ะ เราจะใช้สูตร Q เท่ากับ ml นะครับ มีสูตรแค่นี้นะครับ L คือความร้อนแฝงจำเพาะนะครับ มันจะมีอยู่ 2 แบบคือ Q ที่เป็น I ใช่ไหมครับ กับการหลอมเหลวของน้ำนะครับ ถ้า I นี่ก็ใช้พลังงานสูงหน่อยก็จะเป็น 2256 อย่าลืมคูณ 10 กำลัง 3 ด้วยนะครับ หน่วยเป็นจูลต่อกิโลกรัมนะครับ ถ้าเป็นน้ำ 333 นะครับ คูณ 10 กำลัง 3 ด้วยนะครับ จูลต่อกิโลกรัม กับ 2256 นะครับ ส่วน M ก็เหมือนเดิมนะครับ นี่คือสูตรภาพรวมที่เราจะใช้ในเรื่องของความร้อนนะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับ พลังงานในข้อใดที่สามารถเปลี่ยนเป็นความร้อนได้ก็คือพลังงานสามารถเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนรูปได้นะครับ แต่ไม่สามารถสร้างได้ก็คือถูกทุกข้อนะครับ เปลี่ยนแปลงได้หมดเลย ความร้อนแฝงก็คืออะไรที่อธิบายไปเมื่อกี้ก็คือ ความร้อนที่ใช้ในการเปลี่ยนสถานะใช่ไหมครับ เปลี่ยนสถานะนะครับ ก็คือตัว L นะครับ ช่วงที่สสารเปลี่ยนสถานะอุณหภูมิของสารจะเปลี่ยนหรือไม่นะครับ อุณหภูมิจะไม่เปลี่ยนใช่ไหมครับ เพราะว่ามันจะเปลี่ยนแต่เพราะความร้อนที่ดูดเข้าไปไม่เพิ่มอุณหภูมินะครับ แต่ไปเปลี่ยนสถานะแทนนะครับ เรามาดูตัวอย่างการคำนวณนะครับ มาดูตัวอย่างการคำนวณนะครับข้อ 5 จงหาพลังงานความร้อนที่ทำให้จงหา Q นั่นเองนะครับ พลังงานความร้อน Q ที่ทำให้เหล็กมวล M มวลนี่จะต้องเป็นกิโลกรัมเสมอนะครับนักเรียนต้องเอา200 คูณ 10 กำลังลบ 3 ด้วยนะครับ เพื่อให้กลายเป็นกิโลกรัมนะครับ อุณหภูมิ 7 องศานะครับ มีอุณหภูมิสูงขึ้นเป็น 27 องศานะครับ ค่ากำหนดก็คืออันนี้เหมือนเป็น T2 แล้วก็นี่ T1 ใช่ไหมครับ ค่าความร้อนจำเพาะของเหล็กเท่ากับ 450 จูลต่อกิโลกรัมเคลวินนี่คือ C เล็กนะครับ C ตัวนี้อันดับแรกนะครับเราก็จะเห็นว่านี่มันเป็นการเปลี่ยนอุณหภูมิใช่ไหมครับ ก็คือเราก็จะใช้ Q เท่ากับ mc delta T นะครับเท่ากับก็ประเด็นหลักนักเรียนต้องเปลี่ยนหน่วยให้ได้นะครับคูณ 10 กำลังลบ 3นะครับก็จะกลายเป็นกิโลกรัมนะครับ จากกรัมนะ C ก็ 450 ส่วนเดลต้า T ก็เอา T2 ลบ T1 นะครับ 27ลบ7นะครับ ก็ได้ 20 ใช่ไหมครับ ก็เป็น 200 คูณ 450 คูณ 20 คูณ 10กำลังลบ3นะครับ 10กำลังลบ3ก็คือมันตัด0ไป 3 ตัวนะครับ ตัวนี้ตัด ก็เป็น 45คูณ2ได้ 90 90คูณ2 90คูณ20นะครับ ก็คือ 1,800 จูลนะครับ ต่อไปครูจะให้นักเรียนลองทำ2ข้อนะครับ ก็คือข้อ 6 กับข้อ 7 นะครับ ก็คือให้ความร้อนนะครับ ความร้อนคือ Q ใช่ไหมครับ มวลนี่เป็นกิโลกรัมถูกต้องเราไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ความจุความร้อน ก็เป็นตัว C นะครับ ดังนั้นจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นเท่าใดก็คือให้หาเดลต้า T เลยนะครับ ไม่ต้องเอา T2 แล้ว T1 ละ อุณหภูมิสูงขึ้นเท่าใดนะครับ หน่วยเป็นเซลเซียสหรือเคลวินก็อันเดียวกันนะครับ เพราะว่า นี่คือพูดถึงความแตกต่างนะครับ มันจะต่างเท่ากันนะครับ นักเรียนก็ใช้สูตรเลยนะครับ มาดูอีกข้อหนึ่งครับครูจะให้นักเรียนลองฝึกทำนะครับ ให้นักเรียนให้พลังงานความร้อนขนาด 3,000 จูลนะครับ ก็คือ Q เขาให้ Q มา ปรากฏว่าแท่งเหล็กอุณหภูมิสูงขึ้นจาก 30 เป็น 80 นะครับ ก็คือนักเรียนสามารถหาเดลต้า T ได้ใช่ไหมครับ จะหามวลคือ M ค่าความจุค่าความร้อนจำเพาะก็คือ นักเรียนต้องดูดีๆนะครับว่าเนี่ยมันเป็นหน่วยกิโลนะครับเนี่ย ซึ่งมันจะหลอกนักเรียนได้ คือนักเรียนต้องมีหน่วยเป็นจูลต่อ กิโลกรัมเคลวินนะครับ ดังนั้นนักเรียนต้องคูณด้วย 1,000 นะครับ เข้าไปด้วยนะครับ ตรงนี้ 0.5 คูณ 1,000 นะครับ ก็จะกลายเป็น C เล็กนะครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็แทนค่าลงไปในสูตรเลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับ